สวัสดีครับ มาพบมาพ้อผมบ่าวสารคามสามคอร์ดคือเก่าครับผม มาแลงนี้ครับผม ได้ลาบปลาตองครับผม ซื้อเอา ซื้อเอา แลงนี้ ซื้อเอา ลองเบิ่งกันดูลาบปลาตองครับ มันจะอร่อยไหม เทกันเลย มื้อนี้ 30 บาทครับผม ลองดูจะอร่อยไหม ผักกับผักแกล้มก็มีผักคะน้าครับผม แล้วก็กระเจี๊ยบครับผม แล้วก็โหระพา กะหล่ำครับผม แล้วก็ข้าวเหนียวครับ ที่ขาดบ่ได้ครับ วางไว้ทางล่างคือเก่า มามามา กินกันเลย หิวข้าวแล้ว ลาบปลาตองว่าซั่น คำใหญ่ๆ แซ่บ ได้การ แซ่บแซ่บแซ่บ ได้การอยู่พี่น้อง ลาบปลาตอง กระเจี๊ยบ พี่น้องได้หยังกินแลงกะเม้นมาบอกกันเลยเด้อครับผม กินแกล้มผักหลายๆ แซ่บครับ คำใหญ่ๆ แซ่บปะล้ำปะเหลือ ผักกรอบๆ มาเด้อพี่น้อง กินข้าว แซ่บคือเก่าผม